ตรงเนี้ย
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนมาดูรอบบ้านกันค่ะ รอบบ้านของเรานะคะ หน้าบ้านของเราได้เปลี่ยนไปแล้วนะคะเออพ่อได้ตัดหญ้านะคะ แล้วก็ได้นำดินมาถมใหม่นะคะ ให้เป็นชั้นๆพ่อบอกว่าเหมือนเอ่อรีสอร์ทค่ะ แล้วก็เราก็ได้เปลี่ยนกระถางต้นไม้ใหม่นะคะ เป็นเอ่อเป็นโซนใหม่นะคะ แล้วก็สิ่งที่พิเศษก็คือเราจะพาทุกคนไปดูลูกขนุนกันค่ะ เป็นลูกขนุนที่ขึ้นเป็นปีแรกเลยนะคะ เป็นต้นขนุนที่เอ่อเราปลูกตั้งแต่ตอนที่เราย้ายบ้านมาอยู่นะคะ ประมาณสองปีกว่านะคะ แล้วก็เราก็ได้ปลูกมันไว้ประมาณสองปีกว่าแล้วค่ะ แล้วก็ปีนี้ก็เพิ่งขึ้นเป็นปีแรกค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยกันเลยค่ะ
อ่ะซ้ายนะ เออ
นี่นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นหน้าบ้านนะคะ ฝั่งนี้ค่ะ ต้องดูฝั่งนี้เลยนะคะ ฝั่งนี้เลยค่ะ ตรงนี้นะคะ ก็ตอนแรกมันจะมีหญ้าเยอะมากนะคะ
อืม
ส่วนกระถางต้นไม้นี้จะอยู่ฝั่งโน้นจะอยู่มุมข้างบนนะคะ
มาเหยียบผมมา
แต่ว่าตอนนี้เราก็ได้เปลี่ยนพ่อก็ได้ทำเป็นแบบชั้นนะคะ แล้วก็เขาก็ได้เปลี่ยนเป็น
ยังยังเหยียบทำไม
เป็นเอ่อเป็นกระถางต้นไม้นะคะ ที่วางกระถางต้นไม้เห็นไหมคะ โอ้โห สวยมากเลยนะคะดูสวยงามมากดูนี่ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นชั้นอีกนะคะนี่เป็นเดินชั้นๆเลยนะคะ ฝั่งนี้ เป็นแบบชั้นๆเลยเห็นไหมคะตรงนี้ มันก็ดูแบบสะอาดสะอ้างขึ้นมากเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูอันนี้กันก่อน นี่อันนี้เป็นต้นอะไรนะ ต้นคนเอ่อต้น ทุเรียนนะคะ ทุเรียนนี้ กว่าเราจะได้กินก็หลายปีนะคะ ใช้เวลาแบบนานมากเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะแล้วก็ขั้นตอนต่อไปเราจะพาทุกคนไปดูขนุนกันค่ะ โอเค แถมแถมแถมนี่นะคะต้นขนุนสองต้นนี่ค่ะที่ขึ้นแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ทุกคนดูใกล้ๆเลยค่ะ มาดูใกล้ๆค่ะนี่
เด่นเด่นเด่น
แถมแถมแถม
เด่นเด่น
ตรงนี้ลูกใหญ่มันเริ่มเลยนี่เห็นไหมคะ เห็นไหมทุกคนเห็นไหม
อ่ะอ่ะอ่ะ
เออแล้วก็อันนี้ก็น่าจะมันน่าจะแบบว่าได้นะคะ มันน่าจะติด
เด่นเด่นเด่น
ตรงนู้นด้วยนี่ตรงนี้ด้วยนี่นี่นี่
เด่นเด่นเด่น
สองต้นนี้ค่ะขึ้นค่ะ โอ้โห
เด่นเด่น
ขึ้นเยอะมากเลยค่ะ แต่ไม่รู้ว่ามันจะติดหรือเปล่านะคะ
เด่นเด่นเด่น
เราดีใจมากเลยค่ะ
เด่นเด่นเด่น
โอเค
ว้าย
ไปนะคะ
ไปนะคะ
นั่นแหละไอ้ยังไงยังไงกูอยู่เนี่ยเอากี่แก <laughs> ท้า ท้าท้าเนี่ยกี่แกยังพอไต่ ไต่ไว้อาเกแบบเซ็งตัวนะเกแบบรีสอร์ทนะตอนนั้นนะแต่กี่แกนะมาเลยเด้ นั่นแหละก็พูดอยู่เรื่องอะไรอยู่นะ ต้นขนุนนี่ฉันอะไรนี่
หน่วยเตอ
หน่วยเตอร์หน่วยเตอร์หน่วยเตอร์ทางไอ้ตั้งเออ ไอ้ยังได้ถึงเกเนี่ยถึงเกอยู่
เออ
Ayo go ola tang go ola tang khaya na go o se to la ne
อืม
yo yo ayo go ola tang khana go ola na le เออ นั่นแหละในป่าเขาเรียกอะไรนะบ้านนอกอ่ะ
เดียว
ไม่เลิกเกลือไปกับโอ้แล้วไม่เลิกเกลือไม่เลิกตะวันไม่เลิกนั่นแหละ เพราะในเมืองนี่เขาพูดอะไรนะ ไม่เลิกเดินไปไอ้เนี่ยไอ้อยู่กูโอ้แล้วไม่เลิกเกลือมาเนี่ยโอ้แล้วไม่เลิกเกลือกูโอ้แล้วเสียตัวอะไรอยู่ โอ้โอ้มาโอ้มาได้เลยนั่นแหละ
โอมาโอมา
เลอเดินไปนะแต่บ่ได้เดินไปนะสคูก็ ดู โอเคนั่นแหละอันนะเพื่อโอ้ได้ปะไอ้พอนั่นแหละปะปะอ่าอาต้าอะไรนะอยู่อาทองเออคือโอ้ละถ่ายละเพื่อ มาได้ไอ้นั่นแหละฉันน่ะฉันนั่นแหละ
เตะเตะ
ติดเตอร์ถ่ายแล้วโอ้โอ้ก็อย่าเสี่ยงแบบเสี่ยงแล้วแต่อยู่รอบรอบบ้านอ่ะ เกเลยอยู่เกเลยอยู่
จ้าจ้า
สกี้ อายุสกี้เออ สกี้เออถ่ายกันนะ
อ่ะสเก
สกี้เออถ่ายกันมาได้อยู่อายุมงโคลงไทย มามาโคลงไทยอยู่มาโคลงไทย โอ้เต๋อโอ้โอ้ก็โอ้โอ้โอ้ในตาเลยเยอ่ะนะ ต้นนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ
อืม
ในตาเลยเยไทยเนี่ย
โอ้นี่อืมนี่นั่นที่ถ่าย
เออ มาเดี๋ยวได้โคไทยเดี๋ยวอยู่อยู่โคไทย ตัวเธอตอนนามากันนะเลยอู้เดี๋ยวมาก็ไรเธอกันนะบัลกูโอเลอร์นั่นแหละอันนะ โอเลอร์นั่นแหละ กูเลอร์นั่นแหละ เมย์บกูโอบเลอร์ดาวเบอร์ไปนะกูโอเลอร์อันนั้นละมากันแน่ อายุคุยอะไรแน่ เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย